ฮะจอกระพริบ เอาจริงดิ ถามจริงตาแรกจอก็กระพริบแล้ว โอ้โหห่วยจอกระพริบ
จอกระพริบเหรอ
ออกเข้าใหม่ ก็ใครก็ได้กดไอ้เนี่ยกดชวนกูที ไม่กูเข้าเกมมาประมาณเกือบ3 ชั่วโมงแล้ว เล่นเพย์โหลดบ้างเล่นอะไรบ้างยังไม่ออกเข้าใหม่รอบหนึ่ง โดดยังอะโดดไปเลยกูเข้ามาเรียบร้อยแล้ว
ยัง
ตอนกูกดออกไปอะเหลือประมาณ40 วิ
เชิงแล้ว
เออ กระพริบเป็นอย่างนี้เลย <coughs> ทุกสิ่งทุกอย่างกระพริบเป็นเทคเลย สวัสดีผู้ชมทุกท่านติดตามทุกท่านด้วยนะครับวันนี้คลิปนี้ก็ไม่รู้จะได้ลงไหมพูดโอ้โหไว้ก่อนเป็นพาเรโรดวอร์มก่อนเก็บแรง รอบละหนึ่งรอบละหนึ่งตารอบละหนึ่งรอบรอบละหนึ่งตาถูกแล้ว
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย
ก็จะ
พร้อม
วันไหนที่เหนื่อยๆก็จะไม่ live stream นะแต่อัดคลิปทุกคลิปทุกตาทุกอย่างที่เล่น PUBG Lite PUBG Steam หรือ PUBG Mobile อัดไม่หมดแต่เล่นได้ลงไหมอีกเรื่องหนึ่งนะครับ จะได้ลงหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
แล้วแปลงเจ้าของช่อง
ถ้ายิงเยอะๆหรือว่าได้ที่หนึ่งก็จะลงไม่ก็ยิงแบบสวยๆแบบ support ทีมนี้ก็จะลงแต่ว่ามีคนไหมวะ ไม่จะมองในประเด็นน่ะ เล่นได้แล้ว สวย
สวยครับท่านปืนไม่มีเวียง
พร้อมเลยพร้อมเลย มาเหอะได้ทุกตีตอนนี้มาเลย เฮ้ย ไม่ได้แล้วสัตว์ ตายหมด3ตัวเข้ามาดิครับไอสัตว์ดูชื่อซักคนล้วนๆ เนี่ยตายอย่างเงี้ยได้ลงไม่ว่ากูจะไปตายตอนไหนก็ตาม อะไรมึงอะไรมึง เพื่อนอยู่ไหน เพื่อนอยู่ไหน อ๋อเพื่อนอยู่นั่นนะได้สัตว์แป๊บหนึ่งแป๊บมึง อะไรล่ะมึงเพื่อนอยู่ไหน
มาพี่พร้อมละ
กูยิงไป5ตัวแล้ว เขาพร้อมแล้วอ่ะกู5ตัวแล้วเนี่ย คนล้วนๆจ้า5ตัว เองรู้ไหมว่ากูยิงคนเมื่อกี้น่าจะรู้อยู่มั้ง ไม่ใช่บอทหรอก ไม่ใช่บอทหรอกคนล้วนๆไอ้เหี้ย5ตัวกูเนี่ย
ไม่ใช่
คลิปเนี้ยทุกคนฟังไว้เลยนะคลิปเนี้ยลงไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็ตามลง ของพร้อมแล้ว ยาเยอะโอเคอยู่ เวท1อันหารถก่อน ยังไม่หมดนะ คือตัวสุดท้ายที่ยิงไปยังน็อกอยู่อะแต่หาตัวไม่เจอ
ทำไมพี่ไม่ขับพออะ
มีด้วยเหรอ
มี
เอาไว้เปลี่ยนข้างหน้าแล้วกัน อยู่แถวนี้ป่ะพอ
อยู่แถวเนี้ยทางซ้ายมือพี่อ่ะ
ยังไม่เห็น
มา
พอเห็นแล้ว
น่ะจออยู่นั่นอ่ะ ไอ้ดอกไม้
รู้แล้ว ติ๊กไว้แล้ว อ้าว กูบั๊กอะไร บ้านตรงนี้ปิด ปิดหมดเลย โอเค เก็บแล้ว ไม่เป็นไร อ๋อ โอเค โอเค มีฮอจอดตรง airdrop จริงด้วย อ่าฮะ เป๊ะเลย
พอซ้ายมือ
โอเค อ่ะเอาแม่งก่อนเลยอ่ะ นี่ขึ้นฮอ กระตุกคนมากๆ
ไป
มาตรง airdrop มีคนไม่รู้มีเยอะไหมเดี๋ยววิ่งผ่านแป๊บ
มี
โอ้โห4ตัวไปแล้วไอสัตว์4ตัวกูหนีกูหนีไม่ไหวไม่ไหว ถ้ามึงเห็น2อะบอกเลย4ตัวไม่มีล็อกเป้าไม่กลัวไม่กลัว หนีนะหนีนะไม่ไหวไม่ไหว4เลยยอมยอม ไปแคมป์ดีกว่า ไปหาเพื่อนดีกว่าเพื่อนเพื่อนทำอะไรอยู่วะ โอ้เพื่อนนอกวง เราขับรอ airdrop ก็ได้ ไม่ไหวเนี่ย4คนไม่ไหว เมื่อกี้กูเอาตัวเดียวเนี่ย
ไอ้ดอกลูกใหม่มาแล้ว
มาแล้วโอเค โอเคเอาข้างบนแล้วกัน ไปแคมป์รอเลยใครมาเก็บมึงตายข้างบนเนี่ยข้างล่างแม่งไม่กล้าไปแล้วกลัว เฮ้ยฮอจอดงี้ได้เหรอ ถามจริง
ไม่ได้
เฮ้ยจอดได้จอดได้มีพาเลทอยู่จอดได้ เฮ้ยฮอมาขวาเห็นเปล่าขับอยู่
อย่างแล้ว
เดี๋ยวไปดูแซดิถ้ามีล็อกเป้ากูหนีนะ มันลงว่ะ1ตัว2ตัว3ตัวไปแล้วจ้า3ตัว3ตัว สามจริงสามจริง เฮ้ยไม่มีล็อกเป้าเหรอเอาดีเปล่ากู
ไม่มี ไม่ดีอะมั้ง
ลองจอดบ้านนี้ดู เห็นสามตัวไม่สี่แน่นอน จะจอดเก็บฮอก่อนกูอะ เก็บละ ไม่มีล็อกเป้าไม่กลัวทั้งสิ้นอ่ะ อยู่ข้างบ้านหลังนี้ตัวหนึ่ง
Enemies ahead!
อยู่นะแล้วน่าจะอยู่บ้านชั้นสองตัวหนึ่ง
Enemies ahead!
ไอ้ข้างบ้านอะชัวร์ไอ้ชั้นสองไม่ชัวร์ เห็นสาม วิ่งออกวิ่งจากบ้านซ้ายขึ้นมาด้านบนแล้วตัวหนึ่งเสื้อดำ แล้วก็ไม่เห็นอะไรละ
อือฮึ
โอ้ยเมื่อกี้ใจมาแล้วไม่มีล็อกเป้าจะจอดจะลงไปจอดยิงแล้วเนี่ยเมื่อกี้
มาอยู่ข้างล่าง
Enemies ahead!
ตรงนี้โกเอง
โอเค
ในบ้านอีกชั้นหนึ่ง
มันมีสามอ่ะห้องข้ามมั่นใจตอนมันจอดฮอวนละสามตัวแน่ๆบ้านหลังนี้มีชั้นสองไหมวะไม่มี แป๊บหนึ่ง หลังไหนเล่นได้อีกแล้วเล่นไม่ได้เลยวะ
เฮ้ย
เพื่อนจะมาหาเราไหมเฮ้ยเพื่อนโดนอะไรเบอร์สามไปช่วยเพื่อนปะ เฮ้ยฮอมาไม่ต้องไปละฮอมา
ไปเปล่า
เฮ้ยเอาฮอดีกว่ากูว่าขึ้นฮอ เร็วเดี๋ยวมันหายเห็นอยู่
ไป
ไปอยู่ มันลงแล้วเหรอวะ
งงแล้ว
เฮ้ยข้างข้างข้างนะปะเห็นแล้ว
Enemies ahead!
ชั้นหนึ่งขึ้นไปชั้นสองอ่ะ
เออ โอเคไป
อยู่ชั้นสอง อยู่ชั้นหนึ่ง
โอเค
ชั้นสอง ยังอยู่ชั้นสองอยู่
ทราบเข้าแล้วเข้าแล้ว ฮะ
ชั้นสามชั้นสามพี่
เห็นกี่ตัว
ตัวเดียว
โอเค
ชั้นสามนะตัวเดียว
โอ้ยเหี้ยอ้าว โอเคกดออกไม่เป็นไร มันตายเลยมันตายเลยแต่ว่า ไม่มีใครชุบอะ โอเค ก็คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะฮะก็ถือว่ามันอยู่นะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ